นิทานธรรมเรื่องตายเพราะปาก ณ หนองน้ำใหญ่แห่งหนึ่ง ในป่าใหญ่ ยังมีสัตว์น้ำอาศัยอยู่จำนวนมาก มีทั้งกุ้งหอยปูปลา จระเข้และเต่า เป็นแหล่งชุมนุมของสัตว์หลายชนิด นกกระยางขาวตัวใหญ่สองตัว ซึ่งเป็นผัวเมียกัน ก็อาศัยอยู่ณหนองน้ำแห่งนี้ เป็นที่หากินอยู่เป็นประจำของมัน ทุกวันนกทั้งคู่จะบินมาจับปลากินจนอิ่ม แล้วบินกลับไปที่รังของตัวเอง ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากหนองน้ำนั้น ในจำนวนสัตว์น้ำเหล่านั้น ยังมีเต่านาช่างเจรจาพาทีอยู่ตัวหนึ่ง ทุกครั้งที่นกกระยางบินมากินน้ำอยู่ที่หนองน้ำแห่งนี้ มันก็จะทักทายสนทนาอยู่เป็นประจำ จนเกิดความสนิทสนมคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ปีต่อมาฝนตกน้อยลง ทำให้ปริมาณน้ำในหนองไม่เพียงพอ น้ำจึงค่อยๆลดหายไปตามลำดับ เต่านาเห็นเช่นนั้น พอเห็นนกกระยางบินมาจึงเข้าไปถามว่า ปีนี้สงสัยน้ำจะแล้ง พวกท่านมีปีก บินหากินได้ ได้มองเห็นหนองน้ำแห่งใหม่บ้างหรือเปล่า ไม่เป็นไรหรอกท่านเต่า อย่าเพิ่งตีโพยตีพายไปเลย นกกระยางปลอบใจเต่า พอถึงกลางหน้าแล้ง เหตุการณ์เช่นที่เต่ากังวลก็เกิดขึ้นจริง น้ำในหนองลดลงจนเหลือแต่โคลนตม สัตว์ทุกชนิดรวมตัวกันอยู่กลางหนองน้ำ ที่ตายไปก็มีจำนวนมาก เต่านาหมดอาลัย ครั้นจะเดินทางไปก็คงไม่รอดแน่ ไหนจะเป็นป่า ไหนจะเป็นทะเลทรายที่ร้อนระอุ วันหนึ่ง มันจึงตัดสินใจ ขอร้องนกกระยางทั้งสองว่า เพื่อน พวกท่านจงช่วยพาเราไปจากที่นี่ได้ไหม นกกระยางทั้งสองจึงถามว่า พวกเราจะนำท่านไปได้อย่างไร พวกเราไม่มีแรงพอหรอก พลันความคิดอันบรรเจิดก็เกิดขึ้นแก่เจ้าเต่า มันจึงพูดว่า เอาอย่างนี้สิ พวกท่านนำท่อนไม้มาท่อนหนึ่ง เราจะคาบกลางท่อนไม้ จากนั้นท่านทั้งสองคาบปลายคนละข้างแล้วพาเราบินไป เออ วิธีนี้ก็น่าจะใช้ได้นะ นกกระยางรับคำ แล้วไปหาท่อนไม้ขนาดย่อมๆมา ก่อนจะบินขึ้น นกกระยางทั้งสองทำข้อตกลงกับเต่านาว่า หนองน้ำที่พวกเราจะพาท่านไปอยู่ไกลจากที่นี่มาก ท่านจะต้องคาบไม้ไว้ให้ดี และในระหว่างทาง ท่านเห็นอะไรอะไรก็ไม่ต้องพูด อยู่เฉยๆไว้ ด้วยความเป็นห่วงเต่า เพราะรู้ดีว่าเต่านานั้นช่างพูด เออ พวกเจ้าไม่ต้องเป็นห่วงเราหรอก เจ้าเต่ารับคำ จากนั้นนกกระยางทั้งสองผัวเมีย ก็คาบท่อนไม้คนละข้าง บินขึ้นท้องฟ้า เต่านาตัวน้อยก็ห้อยต่องแต่งอยู่บนท้องฟ้า พอมันมองลงมาที่พื้นเบื้องล่างก็รู้สึกตื่นเต้น นึกอยู่ในใจว่า วันนี้ข้าบินได้แล้ว วันนี้ข้าบินได้แล้ว รู้สึกคันปากอยากจะพูดตามนิสัยของมัน พอพวกมันพากันบินผ่านหมู่บ้านแห่งหนึ่ง พวกเด็กๆกลุ่มใหญ่กำลังพากันวิ่งเล่นอยู่ท้ายหมู่บ้าน พอแหงนขึ้นไปข้างบน เห็นพวกมันเข้า จึงพากันตะโกนร้องบอกกันว่า พวกเราดูนั่น นกกระยางคาบเต่าบินมา นกกระยางคาบเต่าบินมา แล้วพากันวิ่งตามไปพร้อมตะโกนด้วยความสนุกสนาน เจ้าเต่าปากไวได้ยินเช่นนั้น ก็รู้สึกคันปากอย่างมาก เมื่ออดใจไม่ไหวจึงพูดขึ้นว่า ใครว่านกคาบเต่า เต่าพานกบินไปต่างหากล่ะ พอมันอ้าปากจะพูดเท่านั้นแหละ ร่างของมันก็ร่วงลอยละลิ่วลงเบื้องล่าง ตกลงมาตรงกลางบริเวณที่พวกเด็กๆกำลังวิ่งเล่นกันอยู่ กระดองเต่าแตก ชิ้นส่วนต่างๆของมันกระจัดกระจายไปทั่ว เขาว่ากันว่า ขี้ของมันกระเด็นมาโดนรักแร้ของพวกเด็กเหล่านั้น คนจึงเรียกกลิ่นอันไม่พึงปรารถนาที่โชยออกมาจากรักแร้ของคนเราว่าขี้เต่า จนตราบเท่าทุกวันนี้ คติธรรมนำชีวิต การพูดจาพาทีต้องรู้จักกาลเทศะ กาลคือเวลาที่ควรพูดหรือไม่ควรพูด เทศะ คือสถานที่เหมาะสมหรือไม่เหมาะสม ทั้งต้องรู้จักพูดแต่พอดี พูดแต่คำที่เป็นประโยชน์ คนได้ดีเพราะพาทีก็มีมาก คนลำบากเพราะปากก็มีถม นิทานธรรมเรื่อง ตายเพราะปาก จบ